ไหนแม่นางลองรายงานตัวให้พี่น้องได้ทราบด้วยครับแม่นางชื่อเรียงเสียงอะไร
สวัสดีค่ะ น้องฟ้าใสค่ะ มาจากจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
ขอเสียงคนหนองบัวลำพูหน่อยค่ะ
แล้วคนพูดเมื่อกี้นี่ไปไหนเรา
ไหน
เสียงผู้ชายเสียงหล่อๆน่ะ
อ๋อมันไปแล้ว
ไปไหน
มันลงไปข้างล่าง
<laughs> เอาวันนี้น้องฟ้าใสจะร้องเพลงอะไรลูก
มัน
ดาวจรัสฟ้าค่ะ
นี่สิเป็นดาวจรัสฟ้า
เนี่ย เห็นไหมท้องฟ้าสวยงามมากเลยตอนนี้
ใช่
จริง
ท้องฟ้าเปิดเลยวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสซึ่งได้ยินข่าว่ว่าสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยอู้ฝนตกฝนเทมาหนักมากเลย
ๆใช
แต่วันนี้นะครับท้องฟ้าเปิดโปร่งแจ่มใสวันพรุ่งนี้เราเดินทางต่อไปที่อำเภอ
จัง อำเภอบ้านหมี่
บ้านหมี่จังหวัดลพบุรีและกสิกรรมขึ้นสู่อีสานบ้านเฮา
เอ๊ะกูจะได้ไปกินขัวหมี่
บ้านหมี่
ก็นั่นน่ะสิ
วันนี้ทีมงานเราไปไหนหมดเหรอ
ฮะ
ทีมงานไปไหนหมดวะเนี่ย
ก็อยู่นะ
ไปไหน
ไม่รู้สิ
บ่ได้อยู่ทั้งฟ้า ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮาเส้นทางหมอลำชักนำทางก้าวรับบทเป็นดาวเด่นบนเว ที สิเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสิหล่นจมธรณี สิมีบ่นอวันพรุ่งนี้ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟน แฟน และขอ ฟังเสียงแน่นๆยืนยันว่าแฟนๆยังเหนียวแน่นยังคือเก่า และขอเสียงกรีดยาวๆอยู่ส่งดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวหน้าคนนี้ไว้ ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนานแสนนานให้หากฉันนะ เด้อแฟนเอ่
อีหยังเกาะ โอ้ ว่าเป็นเอิญง่ายหมด อ่ะมวนมวนจากน้องฟ้าใส มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มวนแล้วมวนแล้ว
ยังคุ้นเคยกันอยู่บ่น้อหมอลำคนนี้ อยู่บนเวทีคำคืนนี้ทำหน้าที่ดาวบ่ลืมตัวดอกว่าเป็นสาวบ้านงอกบ้านหาวดำนาเกี่ยวเขาเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดง อยู่ได้ด้วยแรงแห่งรักคอยผลักให้สู้ จึงยังยืนอยู่บนเวทีที่มีสีแสงคงอยู่บ่ไหวหากวันใดใจรักบ่แรง อยากให้ดาวยังส่องแสงขอแรงรักเอออย่าลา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  พื้นแผ่นฟ้าบันเทิงแสงกว้างใหญ่พื้นแผ่นบันเทิงแสงกว้างใหญ่เบิ่งทางไหนก็เห็นดาวกับฟ้าส่องแสงจากแห่งกลางนะ ขอสวรรค์ปั้นเป็นดาวจรัสฟ้า เศษตารางวาบนแผ่นดินศรัทธาพ้องชน แบ่งให้ฉันมีที่อยู่ที่ยืนนานดนอุ้มชูสาวหน้าจนจนอย่าบ่นอาน้อยเสียงลำนานๆอย่าลืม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  ขอยืมอ้อมหักเหนียวแน่นขอยืมอ้อมหักเหนียวแน่นอ้อมแขนหัวใจมวลชนลูกตอนสาวน้องผู้นี้ให้มีที่แม่นส่องแสงขอหักแพงตามแสงดาวจ้าขอหักแพงตามแสงดาวจ้า จรัสฟ้างามงามดอนดอน ขอบคุณค่ะ
จ้า
อันนี้ลูกสาว
น้องฟ้าใส
อายุเพิ่งสิบห้าปีเองนี่
อืม
อันอันนี้กับสิบสี่เงื่อนครับ
สิบสี่อยู่พศกูปอบ
อันเดี๋ยวขอประกาศจะบาทได้พอ
เอ๊ะ
อีกหนึ่งศิลปินสังกัด
อะไรอีก
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ใช่
อ่า
สาวหน่อยสองไว้ไงหรอเนาะนะครับ
อัน
แมน
ขอบคุณแม่ยังอีก
พอพอ ขอประกาศจังหวัดได้
เอามา
อันเสียสาวหน่อยเป็นประเภทอยู่ทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ผู้ใดอยากได้กันเออมาทางพี่ตัวละสามร้อยนะครับ
เอา
บ่ได้มาแจกฟรีได้
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมันโฆษณาไป
อืม
เป็นหน้าที่ของ
มีใส่ไหนแน่กว่าพยดล
เออเอาโฆษณาไป
สอง เอ็กซ์ แอล กับ S เนาะเออ
มึงใส่เสือตัวนี้จะไปย่างบ้านกูเด้อนี่
เป็นอย่าง
พอกูยิ่งทิมเนี่ย ว่าเป็นเสือ
ผู้ใดอยากได้มาทางพี่นะพี่น้องเด้อ
ว่าเป็นเสือบุกลุกสวนเนี่ย
เออ เออเอาตัวไป
ขายเสืออีก
ไปมีหน้าที่ขายเสือ
ทางพี่แล้วพี่น้องทางพี่ได้ตัวละสามร้อยเด้อมีสอง เอ็กซ์ แอล กับ S นะครับพี่น้อง
นานนานนานครั้งนานทีมีโอกาสมายามพี่ยามรองส้นทางลังสิตพี่น้อง
หมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเสื้อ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 สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเด้อเอา
โอ้
มาจากไหนอีก
มาจากรายการโหนโหนกระสวยก็มา
โหนกระแส
กมุติ มัตนาโลโกเขาว่าจังสีบอก
อย่างนอกบ้าน
กัมพูนา
กัมมุนามัตติโลโก
จัดบ้านหัว
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมได้ละช็อต
สัตว์ปีกด้วยสัตว์ปีกด้วย
สัตว์ปีกมันก็จะมีทั้งแมงจีนูนและแมงดา
อาจารย์คะ
อะไรคะ
เอฉันปวดหัวมากเลยค่ะ
โอ้เอา
ลาเขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะจ๊ะ
เอาหมอเอามีดหมอมา
เอามาทำอะไร
ตัดหัวทิ้ง อยากรวยไหม
อยากรวยค่ะ
อยากมีเงินไหม
สาธุค่ะ
อยากมีเงินไม่ยากเลย
ทำยังไงคะ
ไปขายที่
โอ้ยมันบ่มีที่ขายแล้วเด้
ไม่มีที่ก็ซื้อเอา
มันบ่มีเงินซื้อนี่แหละ
ก็ไปขายที่ไง
เอา
อาจารย์ก็ใส่กระโปรงค่ะ
อาจารย์อาจารย์คะอยากมีหีค่ะโอ้ไปพาลูก อาจารย์คะหาอยากมีเมียหลายเหมือนอาจารย์ค่ะโอ้ยถ้าอยากมีเมียหลายจะบอก
ว่าทำไม
สุภาษิตคำหนึ่งเขาบอกว่า
ว่า
อยากได้นกเอานกไปต่อนก
เออ
อยากได้ไก่เอาไก่ไปต่อไก่
เออ
อยากได้ช้างเอาช้างไปต่อช้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวสร้างมาแต่สาย
โอ้ไปซื้อเอาก็ยังเอาไง
อุ๋งอิง อย่าไปถือลูก
ไม่ยังจ้ะ
ไซนัสมันจะขึ้นดัง
เห็นปะ
จักน้อยก็ ตัว นั่นกูว่าตัว
อยากได้ช้างเอาช้างไปต่อช้างอยากได้สตังค์เอาสตังค์ไปต่อสตังค์ถ้าอยากได้เมียก็เอาเมียไปแลกเมีย
อุ้ยท่านพี่คะ
อะไร
ท่านพี่มีเมียกี่คนคะ
เก้าคน
กี่คนนะ
เก้าคน
เก้าคนมีเมียอีกกี่คน
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะ
แถวนี้ขี่รถแรงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันจะเหยียบเมียไม่ใช่หรอ
นี่มึงต้องถามกูนี่มึงต้องถามกูนี่บังเงาะ มึงถามกูนี่ไหม
ถาม
ว่าอย่างไร
เอา คือว่าจังสัน
ท่านพ่อคะ
เป็นผู้